โอ้โห เฮีย บ้าบอไปแล้วไปต่อ ปลาตัวนะ28นะครับ โดนพี่ 2.5นะครับนกแก้ว
โดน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  หลุดแล้วครับหลุดแล้ว
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
สวัสดีครับนะ
If only I could go back in time, I tell myself
วันนี้วันอาทิตย์ เราเจอกันอีกแล้วนะครับเป็นประจำเหมือนเดิมทุกวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ของบ่อ น้องข้าวหอมลพบุรีนะครับเป็นปลา200วันนี้ก็พอดีเรามาตรงกับที่ บ่อข้างๆเขาลากปลาพอดี ก็อาจจะมีเสียง ดังเจียวจ้าวกันบ้าง ก็มีทั้งเครื่องสูบน้ำตั้งอยู่อะไรอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลกับ ปลาที่พวกเราตกมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวตอนเย็นเรามาคอย ติดตามผลงานกันนะครับนานาว่าวันนี้เราจะรอดกันสักกี่ตัว ฝากผลงานไปด้วยนะครับนานา ตอนนี้ ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ
เห็นไหมโหแล้วต้องเชื่อทางวิเคราะห์
ขอไปท้ายก่อนนะ ไม่เจอว่ะปื้ม ฮะ ไม่เจอว่ะ
คล้องครับคล้องครับ คล้องคล้องฝั่งนู้นคล้อง คล้องนะครับฝั่งนู้นคล้องนะครับ คล้องกันเราอ่ะ เอาหลุดแล้วหลุดแล้วครับ
กลับไปเอาคันมาเลยพี่อาร์ต
คล้องปะ โดนแล้วโดนแล้ว
พี่หนึ่งสวัสดี 63ตัวนะครับ
หลุดแล้วครับ
63S นะครับ เดี๋ยวนะปื้ม <laughs> ขอบคุณครับปื้มขอบคุณครับ ตัวแรกนะครับ นะครับยิ้มครีมหน่อยนะ ตัวแรกครับ63 6 63นกแก้วนะครับ ตัวแรก รวยไหมพี่เมื่อเคแมตช์ที่แล้ว พี่กล หลุดเยอะ
ความไม่ดี
ตามช้ำเหรอ ปลาตัวนะ38นะครับ โดนพี่ หลุดแล้วครับ โทษทีพี่
จะไล่ก็น่าเกลียด โน่นนั่นน้องโดนแล้วอ่ะ มาแล้วน้องเอามาเลย โอ้เหี้ยปักกอสัตว์ แดกปักกอ ผมก็เดาๆแล้วน้อง
ผมต้องมานั่งกอ กอ38เออ
รอแม่งมั่งลองดูที่เผื่อมันจะปึ้งปัง
พี่จิ๋วตกให้ผมแทนผมแป๊บนึงไปรับ
งาน มันกัดเบานะ
กัดเบาหรือโดนตัวมันด้วย น่าจะมีโดนตัวปนด้วยพี่กน
ไปได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวไปรับแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยอะไร
เมื่อกี้พี่ก็เคาะบึ้งไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยผีหลอกกูหรือไง
เดี๋ยวไม่ทันตั้งหลักก็เคาะมาบึ้งเนี่ยบึ้งบึ้ง
ผีหลอกกูไง
ของแท้เลย ที่แดกคอจริงๆนะรั้นไม่ได้เลยนะ ไอ้เหี้ยไม้เดียวเองนะ
ครับ
ตำรวจตกยัง
แต่ลั่นไม่ได้เลย
รั้นไม่ได้
ไม่ได้แล้วโดนแดก ย้ายสมโนครัวก่อนทางนี้ตีง่ายกว่า
จับทางได้เลย
เนี่ยเดินไปเดินมาก็เดี๋ยวทางนู้นก็กินจะไปทางนู้นอีก
ไม่ย้ายบ้าน
แต่ช็อกมันเล็กเลยนะพี่
อะไรวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยงงก็มันมาปื้ม
เฮ้ยการโดนการโดน ไม้เดียวเลย ดีเลยดีก่อนเลย
ไม่แบนหรอก
อ๋อขึ้นตาก่อน เฮ้ย เฮ้ย แอบไปสู้มาตรงไหนไปอีกอะ
สายตัวนะครับ เดี๋ยวเก็บให้ผมก่อนได้ไหมครับเก็บได้ไหมเก็บได้ไหมตั้งคันครับตั้งคันอย่าใช่ครับเดี๋ยวผมรอดเดี๋ยวผมรอด38นะครับ38นะครับ โอ้ เดี๋ยวนะกอง38ใจเย็นนะน้องรัก ใจเย็นนะน้องรัก ขอบคุณมาก38นะครับ สวิงใครนะท็อปเหรอ ขอบคุณครับนะท็อป38นะครับสีปลานิล เต็มคอเลย ไปหาตัวต่อไปกัน
นี่ไงไอ้มันกินมันจะไหวอยู่ที่ไหน แม่ได้
2.5 นะครับนกแก้ว ไม่เป็นไรพี่เล่นไปเดี๋ยวมาตักเองได้ไปเถอะตกเถอะเดี๋ยวตักเอง
มานะ เดี๋ยวดูนานๆจะเจอ ตัวหน่อยเดียวแรงที่ชิบหาย
ขอบคุณครับพี่ก้องขอบคุณครับ
สีสุดจัด
นกแก้วนะครับ 2.5 นะครับนกแก้ว ครับเดี๋ยวหาตัวต่อไปกัน 2.5 นะครับนกแก้ว
โดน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  หลุดแล้วครับหลุดแล้ว
ไม่ได้ผมตักไม่เป็นไรไม่เป็นไรกองไปเถอะเดี๋ยวให้เขาตัก ขอบคุณครับ 2.5 นะครับ นกแก้ว
แค่ตูดลงน้ำเป็นไง
กูตักให้แล้วเลยกูอีก
ปลาติดได้กลางอยู่
ไม่เคยมีความดีหรอก
เต็ม
บางทีก็น้อยใจนะ ฮะพี่แป๊ะ บางทีก็น้อยใจนะ
น้อยใจดิโหเราก็ตักให้เราไม่ดี
ได้
เฮ้ยน้องเอาอีกแล้วอ่ะ ยอดเลยน้องเลย
โอ้ยเข้ามุมปากดีกว่า เฮ้ยเกี่ยวหางว่ะโอ้ยเหี้ยโคตรเก่งอ่ะ จริงอ่ะติดกินแล้วเกี่ยวหาง จริงๆนี่กูล่ากหางลอยมาเลยเหี้ยดวงจะตายอ่ะเอา ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น น่าสงสาร
ตัวนี้ป่ะไอ้น้องมาฟังให้
ไอ้น้องดวงยังไม่ได้ปลาเลย โอ้ยปลาไม่ต้องเล่นเลย
2.5 นะครับนกแก้ว นกแก้วสีนกแก้ว โอ้โห เหี้ย บ้าบอไปแล้วไปติดต่อ
อะไรไล่ เมื่อกี้บอกให้มานั่ง หลอกกูมาเดิน
เฮ้ยปลาใหญ่เขากัดแล้วนะ
ไม้นั่นไงไม้ข้างๆอะนะ
เอาแม่กินมั้ยล่ะ
ไม่มีปลาเลย ทำไมกูไม่โดนวะ ไอ้น้อง
นะ
มาตักปลาพี่หนึ่งดิ
ไม่เอาแกตัก
กูไม่กล้าตักกันแล้ววะ
ไม่เอาแกตักดีสุดแล้ว
เฮ้ยกูไม่กล้าตักแล้ว
แกตักให้ดีๆนะโดนนะโดนนะ
เมื่อกี้กูตักให้กูก็โดนไอ้เหี้ย
ตักไม่ดีเขาว่าเอานะ
ไม่ได้เมื่อกี้กูตักไม่ดีตรงไหนก็ไม่รู้ ปลาก็ไม่หลุดปลาก็สวิงดีเฉยเลยนะ
อย่านะช่วงนี้งอแงนะแกตะหนึ่งแกจะมาแกล้งตะแปะนะ งอแงนะ
ไม่รู้มันจะให้กูทำยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่รักน้องจะไปรักใครแล้ว
กูก็ทำตัวไม่ถูกเลยเนี่ย ไปหาไอ้น้องมันไอ้น้องมันไล่มา
ไล่อะไรแหมเดินงอนไปเลยบอกว่าโอ้มึงออกมาตกปลาตรงนี้ กระสอบสิ กระสอบ ไม่ได้สวนเลย อย่าตะกี่คน
กินอ่ะ
มองหน้าแกได้กูปิดเบรกแล้ว ก็ปลายาง ต้องเอื้อมมือปิดเบรกให้กูล่ะ ก็ปลายางไม่ได้ปลากันนะ
มึงก็ดูดิหน่อง เหี้ยป่าจะกระเด็นออกจากไอ้ตัวรอบเลย
2.5 นะครับ นกแก้วครับพี่โกนฝาตัวนะ ฝาไปตัวนะครับฝาตัวนะ
ตัวจ้า ระวังโดนสาย
โอ้โหนะ มันก็พยายามพี่มันล้างไม่อยู่
เดี๋ยวนะ
โอ้โหวิ่งที่ผ่านปื้ม ปื้มดูดิ
สู้มันเลย
เออ
ไอ้น้องกูตักไม่ดีตรงไหนเนี่ย
เอาที่มันเหนื่อย
ขอบคุณครับปื้ม
นกแก้ว
2.5 นะครับ นกแก้ว
โหลพี่ สองตัว
ไม่ทำอะไร
มาแล้วก็ เขาไม่เลย
อะไรวะ
กินเนี่ยพี่เป็นยาง พี่น้องเข้ามันนะ ถูกไหมพี่ตามสเปค
ครับ นกแก้ว 2.5 นะครับไปหาตัวต่อไปกันก่อน ยังพอมีเวลา
ให้มาอยู่ พี่เขาจะถึงตั้งแปด ข้อ38ไปไหนก็38 38เอาก็มันแดกข้อ38หรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เห็นไหมแอคแดกน้ำเห็นไหมแอคแดกน้ำ
คุยโทรศัพท์กินน้ำอะไรโทษพี่โทษครับ เช้าก็อย่างนี้เลยของวัด
แอคขนของงัด ได้ ตามมาสามว่ะ
ขวาตัวนะครับขวาตัวนะ 2.5 นะครับนกแก้วขวาตัวนะครับขวายาวตัวนะขวายาวตัวนะ 2.5 นะครับนกแก้วนกแก้วแผงลีด
แก้ว
จ้ะเพื่อน เพื่อนเพื่อนรัก โอ้โหสูงแค่ เอาเดี๋ยวลูดเร็วๆมาหมูปากแล้ว ขอบคุณครับ
พี่เต๋อ